สวัสดีครับผมตอนเช้าเลยอากาศดีดี วันนี้เป็นคิวของ สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์แห่งบ้าน a&t ลาบราดอร์นะครับผมผมได้รับ มอบหมายมาส่งน้องหมาชุดแรกของผมเริ่มทยอยจัดส่งแล้วครับผม วันนี้ผมเดินทางมา ตั้งแต่เช้าเลยครับผมนี่ ออกจากลำพูนมาครับผมแล้วก็มาส่งน้องหมา ตัวแรกชุดแรกนะครับผมเริ่มทยอยจัดส่งแล้วนะครับผม มาให้กับเจ้าของ ที่สั่งจองไว้นี่เลยครับผม ถึงบ้านเรียบร้อย พร้อมกับ
มันอยู่ในเฮานะคะ
เจ้าของสั่งกรงด้วยสั่งอาหารให้เขาด้วย
ถ้ามันอยู่ในเฮานะมันก็จะนอนในเฮาละ อันนี้ถ้า
การ์เด้น นี่ครับผม <laughs> นี่ครับผมตัวแรกเลยนี่เลยครับผม
เจอขวัญย้ายบ้านตัวแรกเลย
ครับผมไหนลองอุ้ม นี่เลยครับผมน้องการ์เด้นนะครับผมโอ้โห นี่ครับผม
ยังไม่ได้กินข้าวนะ
<laughs> ยังไม่ได้กินข้าวครับผม เดินทางตัวแรกนะครับผมสำหรับ ลูกค้าที่ได้สั่งจองไว้ก็วันนี้ผมก็มาส่งให้ ให้ ลูกค้าที่ สั่งจองไว้ตั้งนานพอสมควร วันนี้ได้เวลา จัดส่งแล้วครับผมนี่ครับผม การ์เด้นการ์เด้น เนี่ย ฉลาดนะครับผมเพิ่งอายุเท่าไหร่นะ
จะห้าสิบวันเอง
เออห้าสิบวันแหละ
อ่า
จะห้าสิบวันแล้วนะครับผม
นี่วัคซีนนี่ไปฉีด
วัคซีนฉีดเรียบร้อยฉี่แล้วครับผมดูทรงดูทรง
ว่า ฉีด ฉีดเรียบร้อยแล้วเจ้าถ้าไปแหมกรรมนี่เอาไปให้หมอไปที่คลินิกได้เลยเอาไปต่อได้เลยเจ้า
นี่ครับผม นี่ ครับผมอืมอืม
แต่อันนี้มันลงหกโรคเรียบร้อยแล้วเจ้า
นี่ครับผม เจ้าของเขาจริงๆเขาทำงานอยู่กรุงเทพใช่ไหมนี่ครับผม
<laughs>
เนี่ยรักจริงครับผม
ไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเลี้ยงรักพากันหลงรักเขาเลยแหละฉลาดครับผม
ตัวใหญ่แหละถ้า
ครับโอ้ยเดี๋ยว
มาถึงสันนี่
เต็มที่เขาตัวใหญ่นะอย่างนี้เลย
ปิดหัวไว้ดีๆจะเผื่อเขาล่นออกไปแล้วบัดนี้พอรถปวดรถ
นี่ครับผม <laughs> ได้นะ เดี๋ยวเลยเรา เด็ดเด็ดเด็ด ฉลาดนะครับผมนี่แข็งแรงนะครับผมวิ่งป๋อเลย นี่ครับผม เจ้าของเขาทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ เขาสั่งจอง สุนัขบ้าน a&t ลาบราดอร์มานานพอสมควร แล้ววันนี้ก็ได้ เวลามาจัดส่งให้เขาเนี่ยแหละครับผม <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง โปร่งใสชัดเจนครับผมมีหลักฐานให้ดูครับผม ก็มีอาหารเจ้าของก็ฝากซื้ออาหารมาให้ให้ น้องหมาด้วยพร้อมกับกรงอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่า ทั้งทั้งที่ตัวเขายังทำงานอยู่กรุงเทพนะ แต่เขามาด้วยความรักครับผมเนี่ยครับผม มาไว้ให้พ่อแม่เลี้ยงก่อนเนี่ยครับผม นี่เลย
ถามว่าเล่นอยู่ในนี่เออ
นี่เลยครับผม
ถามนี่พอดีเลย อยู่กับอ้ายพอดี
วันนี้ก็เป็นคิวของ a&t ลาบราดอร์มาแต่เช้าครับผมถึง ส่งถึงมือเจ้าของเรียบร้อยเนี่ยครับผม กระเด้นกระเด้น รู้จักชื่อด้วยครับผมเนี่ย
มันออกมาตั้งนอก
นะครับ
แต่ถ้ามันจะขี้นะมัน
เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็
มันห้องแล้วเราก็เอามาตั้งนอกปุ๊บเนี่ย
ชุดแรก พ่อใจแอนกับแม่มันนี่นะครับผมพ่อแม่ของการ์เด้นชุดนี้ครับผมก็จะเริ่มทยอยจัดส่งแล้วครับผมเนี่ยครับผม
มันห้องต้องคิดนะมันหมุนหมุนเข้ามาก็จะอุ้มมันออกมาตั้งนอกตอนแรกๆนะ
เออ ครับ <laughs>
ถ้าถ้าเราจะทำสักวันสองวันให้อุ้มมาตั้งนอกได้
ยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยเดี๋ยวจะกลับบ้านละ
กินข้าว นอก มันเคยขี้ไหนมันก็จะขี้นั่นเนี่ย
<laughs> นี่ กูเล่นไปเนี่ยไปปะ
กระเด็นมากระเด็นหาแม่มาหาเร็วเร็วหาเร็วหาเร็วหาเร็ว หาเร็ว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 
เออรู้จักชื่อด้วย มาแค่สี่สิบกว่าวันจะห้าสิบวันนะครับผม
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
เนี่ยครับผม
บอซัวแก้ว
<laughs> อ่าหวัดดีด้วย <laughs> ครับผม
หมาบอซัวก็
โอเคครับหมาพันธุ์นี้ฉลาดครับผมเข้ากับคนได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเฒ่าเด็กหรือว่าอะไรอะไรนี่
เลี้ยงมันอยู่ที่
เขาฉลาด
นี่นะ
อยู่ที่เราฝึกสอนเขาเท่านั้นเองแต่โดยโดยนิสัยของเขาแล้วก็ โดย อุปนิสัยของเขาโดยสัญชาตญาณเขาเป็นหมาฉลาดครับผม นี่ครับผม การ์เด้นน้องการ์เด้นนะครับผมตัวแรกของพ่อใจแอนและแม่มันนี่นะครับผมจัดส่งให้ถึง บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ต้องขอกลับลากลับบ้านเนี่ยครับผมวันนี้มาจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกัน
อันนี้ถ้า แดดออกก็อาบน้ำให้น้องก็ได้ดอก
สวัสดีครับผมติดตาม
แดดออกแล้วก็อาบแล้วก็เช็ด
เรื่องราวของสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ได้ที่เพจ a&t ลาบราดอร์ครับผมทาง YouTube ก็จะมี
แต่ต้อง อาบแล้วแกไปเล่นกับหมู
มีคลิป ทั้งน้องหมาเพราะผมทำอยู่สามอย่างไม่ว่าจะเป็นน้องหมาลาบราดอร์แล้วก็ เรื่องราวของรถสองจังหวะแล้วก็ เรื่องราวของไก่ชนครับผม
ค่ะ
เนี่ยหวัดดีเป็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับไม่ได้สอนเลยนะครับผม ไม่ได้สอนเลยนะครับผมนี่มีสมุดคู่มือให้เขาเรียบร้อยนะครับผมที่ ทำวัคซีนมาอะไรอะไรมาคือว่า ลูกค้าที่ ได้ สั่งจองเข้าไปแล้วพอมาส่งแล้วเกิดเวลาเลี้ยงยังไม่เข้าใจอะไรก็สอบถาม กับ ตัวผมเองแล้วก็แฟนผมได้เรื่องราวของการเลี้ยงว่าเออบางที เกิดเหตุการณ์นู่นเหตุการณ์นี้แล้วก็
ออกบ้านตีสามเกินค่ะ
เป็นนู่นเป็นนี่บางทีสมมุตินะครับผมก็ปรึกษาอะไรอะไรได้หมดครับผม
อาจารย์จ้าอาจารย์
แต่โดยรวมๆแล้วถ้าสุนัขเขาทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วเขาแข็งแรงนะครับผม หลังจากนี้ก็คือเขาก็ รอดูเขาเจริญเติบโตรับรองว่าตัวบิ๊กบิ๊กเลยครับผม
อยู่กับยายเนอะ
<laughs> นี่ครับผม
อยู่กับยายนะ
อ่าครับผมการ์เด้นการ์เด้นการ์เด้นครับผม
อยู่กับยายนะ อยู่กับยายดีๆนะ
อ่าครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ลาไปก่อน
อยู่กับยายดี
รวยๆๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ